สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ เบี้ยผู้พิการ เบี้ยผู้สูงอายุ ไม่มีจ่ายนะครับ เนื่องจากงบของกรมบัญชีกลางหมดนะครับ จึงทำการเลื่อนจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ แล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นผู้สูงอายุและเป็นผู้พิการนะครับ กรมบัญชีกลางนะครับ ก็ได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่า จะมีการเลื่อนจ่ายนะครับ เลื่อนจ่ายเนื่องจากว่างบประมาณไม่เพียงพอ เนื่องจากนะครับติดขั้นตอนเรื่องการจัดสรรงบประมาณไปกับ ระหว่างกรมบัญชีกลาง และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับผม โดยนะครับปกติแล้วการจ่ายเงินเบี้ยคนชราและก็ผู้พิการ จะได้รับเงินทุกวันที่สิบของเดือนนะครับ แต่เนื่องจากว่า ไม่มีงบประมาณเพียงพอจึงต้องมีการหารือกับสำนักงบประมาณเพื่อจัดสรรพิจารณาโยกงบมาใช้ในส่วนนี้ก่อน จึงทำให้ท้องถิ่นนะครับ ไม่สามารถโอนเงินได้นะครับสำหรับผู้พิการอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ โดยช่วยเหลือเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ ส่วนความ คนที่เป็นผู้พิการได้รับเบี้ยพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ จะต้องจ่ายอยู่เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทนะครับ แต่เงินที่มีก็ไม่ถึงระบบก็ไม่สามารถโอนเงินให้ได้ในวันที่สิบนะครับผมทำให้ต้องรอก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้พิการแล้วก็เป็นคนชรานะครับ เงินเดือนกันยายนนี้ยังไม่เข้านะครับ ต้องรอก่อนนะครับ แต่ถ้ามีข่าวคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีบนำมาเสนอทุกท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ